สุดลึกลับแม่นางซินจุย มัมมี่หญิงจีนฝังนาน สองพัน ปี แต่ไม่เน่าเสีย มัมมี่หญิงซินจุย หรือที่หลายคนอาจรู้จักในชื่อไต้ฮูหยิน เป็นมัมมี่หญิงจีนโบราณอายุกว่า สองพัน ปี ที่นอกจากจะเก่าแก่แล้ว หลายคนยังยกให้เป็นหนึ่งในมัมมี่ที่สมบูรณ์มากที่สุดในประวัติศาสตร์โลก นับว่าเป็นอีกเรื่องน่าทึ่งที่เกิดขึ้นในเมืองจีน ย้อนกลับไปในสมัยราชวงศ์ฮั่น ไต้ฮูหยินเป็นภรรยาของหลี่ชาง ขุนนางระดับสูงในราชวงศ์ฮั่น โดยเธอเสียชีวิตเมื่ออายุได้ ห้าสิบ ปี จากภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน เชื่อกันว่าสาเหตุการเสียชีวิตนั้นมาจากโรคอ้วน ไม่ออกกำลังกาย และรับประทานอาหารตามใจปากมากเกินไป เวลาผ่านไปนานนับพันปี จนกระทั่งมีการค้นพบมัมมี่หญิงซินจุยครั้งแรกโดยบังเอิญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ขณะคนงานกำลังขุดดินใกล้กับหลุมหลบภัยแห่งหนึ่งในนครฉางซา เมืองเอกของมณฑลหูหนาน แล้วบังเอิญพบหลุมศพขนาดมหึมาของเธอ หลังสำรวจบริเวณหลุมศพก็พบกับของมีค่ามากกว่า หนึ่งพัน ชิ้น ทั้งเครื่องสำอาง เครื่องใช้ในห้องน้ำ เครื่องเขินหลายร้อยชิ้น และรูปปั้นไม้แกะสลักอีก หนึ่งร้อยหกสิบสอง ชิ้น ซึ่งเป็นตัวแทนคนรับใช้ ทั้งยังมีการจัดอาหารให้แม่นางซินจุย เอาไว้รับประทานในโลกหน้าอีกด้วย นักวิทยาศาสตร์พบว่ามัมมี่อายุ สองพัน ปีที่พบนี้มีร่างกายเหมือนกับศพที่เพิ่งเสียชีวิตไปไม่นาน เพราะยังคงมีผมอยู่บนศีรษะ และมีเลือดอยู่ในเส้นเลือด และเส้นเอ็นยังไม่แข็งทื่อเหมือนคนตาย ราวกับว่ายังมีชีวิตอยู่ นักพยาธิวิทยายังพบเมล็ดแตง หนึ่งร้อยสามสิบแปด เมล็ดในกระเพาะอาหารและลำไส้ของเธอ จึงสันนิษฐานได้ว่าเป็นอาหารที่เธอรับประทานเป็นมื้อสุดท้าย พร้อมกับพบว่าตัวเธอยังมีโรคภัยมากมาย ทั้งโรคนิ่ว โรคตับ ไขมันในเส้นเลือดสูง และความดันโลหิตสูง นอกจากนี้นักวิจัยยังพบว่าอวัยวะทั้งหมดของเธอยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์มาก ถึงขั้นที่ว่าหลอดเลือดดำของเธอยังคงมีเลือดหมู่ เอ หลงเหลืออยู่ และพบลิ่มเลือดในเส้นเลือด ซึ่งทำให้ทราบว่าเธอนั้นเสียชีวิตจากภาวะหัวใจวายเฉียบพลัน หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมมัมมี่ซินจุยถึงมีร่างกายที่สมบูรณ์แม้ผ่านมานานนับพันปี นักวิจัยเผยว่าโลงฝังศพของเธอนั้นถูกฝังลึกลงไปในดินมากกว่า สี่สิบ ฟุต โดยปิดสนิทแบบสุญญากาศ และถูกวางไว้ในโลงศพชั้นในสุดของโลงที่ซ้อนกัน สี่ ชั้น ร่างของเธอถูกห่อด้วยผ้าไหมอีก ยี่สิบ ชั้น อีกทั้งศพของเธอยังถูกแช่อยู่ในของเหลวไม่ทราบชนิดปริมาตร ยี่สิบเอ็ด แกลลอน ที่พื้นหลุมฝังศพยังพบชั้นดินคล้ายแป้งหนาถูกเทไว้ และถูกบรรจุไว้ในฐานที่ดูดซับความชื้น ก่อนปิดผนึกด้วยดินเหนียว เพื่อกันไม่ให้ออกซิเจน และแบคทีเรียที่อาจก่อให้เกิดการเน่าเปื่อยเล็ดลอดเข้ามาในหลุมฝังศพ จากนั้นยังใช้ดินเหนียวหนา สาม ฟุต ปิดผนึกทับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำซึมเข้าไป ปัจจุบัน มัมมี่หญิงซินจุยตั้งอยู่ในพิพิธภัณฑ์มณฑลหูหนาน และด้วยความที่เป็นหนึ่งในมัมมี่ที่มีร่างกายครบสมบูรณ์ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ทำให้ผู้ที่สนใจเรื่องราวประวัติศาสตร์และโบราณคดีจากทั่วโลกต่างอยากลองไปเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้งหนึ่งในชีวิต